ไปรุ่นก่อน
ไปนะ ต้องรุ่นกันแล้วดู เดี๋ยว
โดนโดนเลยหมดแล้ว
โอ้เอาปอ
ไป ไม่น้องแล้ว
ปล่อยปล่อยมันเก็บมาหน้ากันนี้
ไปไป
อ่ะไป
เลยได้ เออ ฝั่งครับ เออจะได้ไม่ต้องมาขึ้นไล่ดอก เออดีเออดีจะมา ไอ้เดี๋ยวก่อนเหลือตรงนี้นี่
คะ
เฮ้ยนี่มันจี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เนี่ย เอาไอ้รูปไปนิดเดียวเล็ดเล่นบ้างเร็ว เนี่ย เดี๋ยว
ตาม
เอาไปนอกก่อนนะเออไปน้องแควทับกันนะน้องแควเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
ไปโดนมดกัด มันจะต้องเอาช่วยเอาลงกัน
เอาขึ้นเลยลูกขึ้นรถเลยมดกัดขึ้นรถ ปัดปัดแล้วขึ้นรถ
ไปขึ้นได้แล้ว
และ
อ่าใจนั่งไหนลูก
อ้าว ไอ้น้องนี่ก็ได้
ใจนั่งโน้นโน้นใจนั่งนั่งหลังกาแฟดูลูกใจนั่งหลังกาแฟไป
จริงๆมันยังนั่งหนูไปก็ได้นะ
เออไปไปนั่งนองแฟไปใจไปนั่งนั่งนองแฟหรือว่าไป เอาจิตใจก็ได้เอาไปเอาใจใจนั่งดีนะลูกนะอ่าไป
ไม่โดนรัดติดติดมา
เกาะแน่นๆเกาะแน่นๆไม่ต้องซิ่งลูกไม่ต้องซิ่งไปเรื่อยๆ
เออ
เยอะ พอดาวฝั่งนู้น คนอยู่นี่มันสวยมั้งปะ พอแล้ว รู้แล้วทำไมก็ตะกี้นี้ที่ที่ยกมันมันโดนมันเหมือนโดนมดกัด
เหมือนเลยเอาปัดมือลูกไป
เมื่อมา
อ่า
เออเอา
อ่าเดี๋ยวมันง่ายๆลูกอ่า
ได้ ได้ได้ได้
เอาเลยได้เลยเดี๋ยวเหลียวไปผลดิ
ได้ เดี๋ยวจะตัวแป๊บนะ
อ้าวฮักคอ
ขอขอ บาย
นะ มาผือไม่ต้อยไปต้นเรียนเลย
น้องแขวนครับเปิดครับเลย บาย
มือหนึ่งมือสองเปลี่ยนมือ เออเออยกล้อเออ เออ กอดดีๆลูกกอดน้องดีๆนางสาวไทยต้องกอดอาหาร
บาย เอาวะ
เออ
ประกวด
ไป